<laughs> ขออภัยด้วยค่ะ
แหม
ขออภัยด้วยค่ะ
ครับ แหมน่ารักจังเลย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายยินดีที่ได้เจอนะคะ
ครับ บาย
บ๊ายบายค่ะ
ช่วยลงให้ด้วยอ๋อลงแล้ว อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออาร์ตครับอาร์ต
ช่อง
แล้ว
ช่องนครสั้นอยู่ไหนครับ
ฮะ
ช่องนครสั้นอยู่ไหนครับ
อ๋ออยู่ในไอ้คลิปของพี่อ่ะก็ไปดูอ่ะ อืม แล้วมีน้องอ่างเอาอ่ะแล้วพี่ไม่รู้หนังสือ อืม
อะไรนะครับ
ค่อยๆ มันอยู่ในคลิปของพี่อ่ะ ที่พี่ร้องหนังสั้นเอาไว้อ่ะ
ครับครับ
อืม แล้วน้องอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เรียนอยู่ครับ
อ๋อ ขอยังดีๆนะ